สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับไอซ์นะครับใน Channel Used Car Grade A นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์มือ 2 PATIPAT ออโต้นะครับ ศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือ 2 คัดเกรด A คุณภาพนะครับ มีรถให้เลือกกว่า 200 คันเลยนะครับ สำหรับวันนี้มีรถหลุดจอง 1 คัน เป็นกระบะ 4 ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ออปชั่นจัดเต็มมาก กล้องถอย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะปรับไฟฟ้า เบาะหนังแท้นะครับ คันนี้จะเป็น Isuzu D-Max 1.9 เป็นตัวสูงนะครับ เป็นตัว Z Prestige เกียร์ออโต้ 6 สปีด ปี 2016 นะครับ คันนี้ออกใหม่ป้ายแดงราคาขายอยู่ที่ 980,000 บาทนะครับ 980,000 บาท ที่ร้านเราตั้งขายคันนี้อยู่ที่ 629,000 บาทนะครับ 629,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์โปรโมชั่นเดือนนี้ลูกค้าไม่ต้องจ่ายค่าจัดโอน ค่าดำเนินการวันรับรถไม่ต้องเสีย ถ้าลูกค้าเครดิตดี ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ ตัวรถก็สวยสไตล์ Isuzu เลยครับ สไตล์ Isuzu ตัวสูง ล้อเป็นล้ออัลลอยเดิมโรงงานขอบ 18 นะครับ ไฟหน้าคันนี้เป็นไฟหน้า LED เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟตัดหมอกทรงกลมนะครับ กรอบครอบไฟตัดหมอกเป็นโครเมียม กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียม กันชนหน้าเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ รถคันนี้จะเป็นสีเทาออกเทาดำนะครับ เป็นสีเทาเดิมโรงงาน กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวเป็นไฟเลี้ยว LED ด้วยนะครับ คันนี้จะได้บันไดข้างมาให้ด้วย เป็นสีดำตัดกับสีโครเมียม มือเปิดประตูเป็นโครเมียมมาพร้อมระบบ Smart Entry นะครับ กด 1 ปุ่ม เปิดล็อกได้เลย ไฟท้ายเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ โลโก้ Isuzu D-Max โลโก้ Z Prestige DDI อยู่ครบเลยนะครับ กันชนท้ายเป็นสีดำตัดกับโครเมียม มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วย ล้อคันนี้จะเป็นล้ออัลลอยเดิมโรงงานเลยนะครับ ขอบ 18 เป็นล้ออัลลอย 6 ก้าง มาพร้อมกับยางปี 2021 เลยนะครับนี่ยางปี 2021 เราใส่ให้ฟรีนะครับ ซีรีส์ยาง 265 60 R18 นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูสติกเกอร์ยางยังอยู่เลยครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในคันนี้จะให้มาเป็นโทนสีดำนะครับ ให้มาเป็นโทนสีดำ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำ มีลายเคฟล่าตรงกลางด้วย ผมชอบมากเลยเบาะสีนี้ นี่คอนโซลหน้าก็เป็นสีดำเหมือนกัน ตรงคอนโซลกลางเนี่ยมันจะดำกว่าเพื่อนหน่อย ข้างๆเนี่ยมันจะออกเป็นสีเทาๆ แต่เป็นเทาดำทึบอยู่ครับ แผงประตูรถเป็นสีดำตัดกับสีโครเมียมนะครับ แผงประตูรถเป็นสีดำตัดกับสี smoke chrome มีที่วางแก้ว1ใบ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผม ปรับออโต้แค่บานคนขับนะครับ คันนี้กุญแจจะได้เป็นกุญแจ keyless ด้วยนะครับ เป็นกุญแจ keyless เก็บกุญแจไว้กับตัว เหยียบเบรก1ที กดปุ่มสตาร์ท มาตรวัดตรงคนขับเนี่ยจะเป็นมาตรวัดรุ่นใหม่แล้วนะครับ จะเป็นมาตรวัดแบบ Super Vision เป็นเรืองแสงสีแดง จอกลางเป็นจอ MID บอกข้อมูลการขับขี่นะครับ บอกสถานะเกียร์ ความร้อน น้ำมัน trip A trip B แล้วก็ไมล์คันนี้ ไมล์คันนี้จะวิ่งอยู่ที่ 81,651 กิโลเมตรนะครับ รถ 5 ปี ไมล์ประมาณ 80,000 พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย 3 ก้านหุ้มหนังเป็น multifunction ด้วยนะครับ ปรับลดเสียงเพิ่มเสียง วางสายเปลี่ยนโหมดได้หมดเลย จอคันนี้จะเป็นจอ touch screen 8 นิ้ว รองรับ CD MP3 วิทยุ FM AM Bluetooth AUX แล้วก็ HDMI แล้วก็มีระบบของ Isuzu นะครับ เป็น Isuzu Connect World จะเป็นระบบที่คล้ายๆกับ Apple CarPlay หรือ Android Auto เนี่ยครับ ตรงกลางมีที่วางของ 1 ใบ แอร์เป็น Air Auto นะครับ เป็น Air Auto แต่ว่าไม่ใช่แยกซ้ายขวานะครับ จอกลางบอกอุณหภูมิ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ 6 speed เป็นเกียร์ออโต้หุ้มหนังนะครับ เป็นสีดำตัดกับสี smoke chrome ตรงกลางมีที่วางแก้ว 1 ใบ แล้วก็ที่วางของอีก 1 ที่นะครับ ให้ช่องเสียบ USB มาด้วยนะครับ ให้ช่องเสียบ USB มา 1 ช่อง AUX 1 ช่อง แล้วก็ที่จุดบุหรี่อยู่ 1 อันนะครับ ส่วนที่เก็บของตรงกลางเป็นวัสดุแข็งเป็นสีดำนะครับ มีที่วางที่ใส่ของตรงกลางด้วย ไม่ใช่วัสดุบุนุ่มนะครับคันนี้ ที่ใส่แว่นก็ให้มานะครับคันนี้ นี่ที่เก็บแว่นก็ให้มา ไฟแต่งหน้ามาด้วย แล้วก็ที่บังแดดตรงคนขับจะยังไม่มีกระจกนะครับ ส่วนคนนั่งจะมีกระจกแต่งหน้า1ใบ ภายในกว้างนั่งสบายมากนะครับ เครื่อง 1.9 เนี่ยประหยัดด้วยแรงด้วย ครบเลยในคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปชมเบาะหลังกันต่อเลยนะครับ ที่นั่งตอน2เนี่ยจะให้มาเป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะครับ เป็นเบาะหนังแท้สีดำไม่มีขาดไม่มีถลอกนะครับ มีลาย Kevlar ตัดด้วย ผมชอบจริงๆเลยลาย Kevlar ตรงนี้ ตัวจริงสวยมากเลยครับ แล้วก็ข้างหลังเบาะมีที่ใส่ของ 2 จุด แล้วก็มีที่แขวนของแขวนได้4กิโล1จุด แล้วก็ออปชั่นพิเศษของคันนี้นะครับ จะมี roof speaker เป็นลำโพงติดเพดานนะครับ ให้มา 2 จุด เป็นลำโพง surround นะครับ ข้างหลังมีที่วางแก้วมาให้ด้วย 1 ที่ วางได้ 2 ใบนะครับ แล้วก็มีที่พักแขนบุนุ่มมาด้วย 1 จุด แต่ไม่มีที่วางแก้วนะครับ ชมภายในกันไปเสร็จแล้วเดี๋ยวไปชมตัวเครื่องกันต่อเลยนะครับ เรามาดูเครื่องยนต์คันนี้กันต่อเลยนะครับ เครื่องยนต์คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตร 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรนะครับ เครื่องเดิมโรงงานครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือตัดต่อผิดกฎหมายนะครับ น็อตฝากระโปรงเดิมโรงงานครับ ไม่เคยถูกถอดทำสี แก้มข้าง คานหน้า เม็ดอาร์ค ตะคงตะเข็บอยู่ครบนะครับ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบครับ เครื่องสวยมากเดี๋ยวผมแพนให้ทุกคนดู แทบไม่มีรอยไม่มีฝุ่นเลยนะครับ เครื่องคันนี้ เลขเครื่องเลขตัวถังตรง 100% โอนได้ 100% นะครับคันนี้ย้ำกันอีกทีนะครับ คันนี้เป็น Isuzu D-Max 1.9 ตัว Highlander Z Prestige ปี 2016 นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปขับ 2 1.9 Z Prestige คันนี้เราตั้งขายอยู่ที่ 629,000 บาทนะครับ 629,000 บาท รับประกันโดย Go Inspection นะครับ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือถูกตัดต่อผิดกฎหมายมานะครับ Go Inspection เนี่ยเป็นบริษัทญี่ปุ่นตรวจรถ 344 จุดนะครับ รถคันนี้ถูกตรวจแล้วก็จะได้สติกเกอร์แบบนี้มาให้นะครับ รับประกันได้เลยว่ารถเกรด 5 ดาวไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ รถเรามีเล่มทุกคันนะครับ เลขเครื่องเลขตัวถัง Serial Number ตรงโอนได้ 100% เลยนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดี สามารถออกรถ0 บาทได้เลยยอดจัดได้เต็มนะครับ เรามีไฟแนนซ์ให้เลือกถึง 15 สถาบันการเงินนะครับ เราเป็นดีลเลอร์ใหญ่มีรถกว่า 200 คัน ยอดจัดได้เยอะแน่นอน คันนี้ถ้าลูกค้ามาเครดิตดีอาชีพชัดเจน รายได้ชัดเจน ฟรีดาวน์แน่นอนนะครับ 1-2 วันอนุมัติรับรถได้เลย ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อเบอร์ 061-840-5076 นะครับ 061-840-5076 นะครับ ถ้าสนใจรีบติดต่อรีบจองเลยนะครับ จองขั้นต่ำ 1,000 บาท ใครไม่สะดวกมาชมรถ เราให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงบ้านได้ทั่วประเทศฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย พออนุมัติเสร็จเรามีรถสไลด์ออนรับรถขึ้นไปส่งลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ทั่วประเทศไม่ว่าจะใกล้ไกลแค่ไหนไปได้หมดนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะเอาคันไหนมารีวิวให้ชมกันรอติดตามได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ